รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลักดันโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเพื่อสร้างความเท่าเทียมให้กับคนในทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้สูงอายุหรือกลุ่มคนที่มีความต้องการพิเศษเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายและททท.ยังมีการทำงานร่วมกับภาคธุรกิจในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อให้ทุกกลุ่มเข้าถึงได้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือที่สามารถลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมโดยททท.ให้ความสำคัญในการส่งเสริมผู้พิการให้มีโอกาสในการประกอบวิชาชีพเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมและสร้างโอกาสในการท่องเที่ยวสำหรับผู้พิการหรือผู้ที่มีความสามารถพิเศษในหลายๆด้านอาทิการฝึกอบรมและการสนับสนุนหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการการสนับสนุนด้านสาธารณูปโภคในการพัฒนาโครงสร้างแหล่งท่องเที่ยวให้มีความเข้าถึงง่ายสำหรับผู้พิการอาทิในเรื่องของทางลาดหรือการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยเหลือในสถานที่ท่องเที่ยวให้เหมาะสมเพื่อให้มัคคุเทศก์ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงให้การสนับสนุนส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้มีโอกาสในการอบรมเพิ่มพูนความรู้พัฒนาทักษะด้านการท่องเที่ยวเพื่อนำไปประกอบเป็นอาชีพในอนาคตทั้งนี้โครงการปันฝันปันยิ้มได้ให้โอกาสเด็กผู้ป่วยที่ขาดทุนทรัพย์ได้มีโอกาสเข้ารับการรักษาและสามารถกลับมาดำรงชีวิตได้อย่างปกติรวมถึงการส่งเสริมให้เด็กผู้ป่วยมีอาชีพเพื่อความยั่งยืนจึงทำให้เกิดโครงการท่องเที่ยวไทยไปกับเยาวชนพิเศษสู่มัคคุเทศก์น้อยทางโครงการจึงขอกำลังใจจากผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อส่งต่อให้ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเป็นเด็กพิเศษและกลุ่มเด็กพิเศษที่มีความต้องการเป็นมัคคุเทศก์เพื่อประกอบอาชีพการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ร่วมผลักดันส่งเสริมโครงการท่องเที่ยวไทยไปกับเยาวชนพิเศษสู่มัคคุเทศก์น้อยที่ให้ความสำคัญกับการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆเหล่านี้พัฒนาทักษะความมั่นใจและสร้างอาชีพให้แก่เด็กๆในการเป็นส่วนร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยอย่างยั่งยืนโครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเด็กๆให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ยังเป็นการส่งเสริมให้มีการพัฒนาคนในทุกกลุ่มและรวมถึงกลุ่มเยาวชนผู้พิการซึ่งส่งผลดีต่อสังคมโดยรวมในการสร้างการยอมรับและสร้างความเท่าเทียมในสังคมททท.ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการส่งเสริมโครงการนี้ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเต็มที่โดยเฉพาะการสร้างโอกาสในการพัฒนาอาชีพให้กับเยาวชนผู้พิการซึ่งจะช่วยให้การท่องเที่ยวไทยมีความหลากหลายและเข้าถึงคนทุกกลุ่มได้อย่างแท้จริงและโครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเด็กพิเศษให้ได้มีโอกาสพัฒนาทักษะในการทำงานและสร้างอาชีพที่ยั่งยืนเท่านั้นยังส่งผลต่อการสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ปกครองและครอบครัวที่มีบุตรหลานเป็นเด็กพิเศษให้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดและไม่ย่อท้อที่จะมุ่งมั่นเพื่อใช้เป็นวิชาชีพในการดำรงชีวิต นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองที่มีบุตรหลาน ซึ่งเป็นผู้บกพร่องทางการเคลื่อนไหวทุกท่าน และเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะเป็นส่วนช่วยสำคัญให้ได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆ เช่นการสื่อสาร การเป็นผู้นำและการจัดการ ซึ่งสามารถเป็นฐานในการสร้างรายได้และความมั่นคงในอนาคต ท้ายสุดนี้ ททท. ยินดีที่จะส่งเสริมเยาวชนให้สามารถทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ที่มีคุณภาพได้ เพื่อสานฝันของเด็กๆ และเป็นก้าวสำคัญในการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆ ได้แสดงศักยภาพต่อไป